เอามาฟัดแผงเดียวนะครับ เนี่ยมาแล้วนะครับนะ นะครับ เอามาฟัดแผงเดียวใช้ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็แดดมามาหายหายนะครับ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งผลงานครับ อ้าวหยุดอีกแล้วแดด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับว่า น้ำมันมาจริงๆ ถึงแม้จะมาค่อยนะครับแต่มันก็ถ้าสมมุติว่าเราลดลดไอ้อันนั้นนะครับ ลดท่ออันนี้ท่อนิ้วหนึ่งนะครับถ้าเราลดลดลงเหลือ หกหุ่นหรือว่าสี่หุ่นนะครับบ่มีปัญหานะครับ เอามาฟัดแผงเดียวใช้ได้อยู่แล้ว อ้าวแดดไม่มีอีกแล้ว มันแดดมามาหายหายนะครับ โอ้ฝนสิบุตกบ่เนาะ ตกมาเลย นะครับน้ำเริ่มเต็มละ ผมจะผมจะให้น้ำเต็มตรงนี้ก่อนเนี่ยมาแล้วนะครับนะ นะครับ ถ้าแดดยิ่งแรงนะครับน้ำยิ่งจะแรงฉีดได้นะครับไม่ธรรมดานะครับเอามาฟัดแผงเดียวนะครับ อ่าทีนี้ไปดูครับไปดูกัน ดูสายนะครับดูสายก่อนอันดับแรก สายขึ้นมาจากตัวปั๊มนะครับปั๊มสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ ตุ๊ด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 สายมาผมไม่ได้ต่อที่ไหนเลยนะครับ สายมายุ่งเหยิงยุ่งเหยิงกันไปหมด มานี่นะครับ มาต่อกับตัวนี้นะครับ มาต่อกับตัวคอนเวอร์เตอร์ของผมแค่นั้นนะครับ นะครับต่อเข้ากับคอนเวอร์เตอร์ ให้ดูภาพรวมๆนะครับ แล้วดูตรงนู้นนะครับ น้ำ น้ำยังไหลนะครับ อันนี้สูงประมาณผมว่าน่าจะสองเมตรสองเมตรกว่าๆนะครับ ตรงนู้นนะครับ น้ำยังไหลนะครับ แผงเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสองแผงนะครับ เดี๋ยวผมไปหาสายขนานก่อนนะครับ เดี๋ยวมาขนานดูว่ามันจะแรงกว่านี้ไหมนะครับ